คือไก่เฮ็ด
เดี๋ยวนี้มันสวยขึ้นแล้วเนาะ
สวยไหม
สวยหุ่นดี
ตะกอนมามาประกบบันเทิงศิลป์มาอยู่บ้านตะกอนหน้าปีปี
เดี๋ยวนี้หน้าสวย
เดี๋ยวนี้สวยไม่ลี
เจอตัวเคสก็
ยังมาเจอแท้เนี่ย
แท้บอสไม่เดี๋ยว
ไปแต่งงานเองก็มาเจอแท้เพราะว่าพ่อเขาไป
เอาแล้วมันอีหยัง
ไม่เจอ
ที่อีหยังวะที่ห้องเพลงคู่กับบอยเนี่ยอีหยังวะที่เดาเต้นกินเหล้าดีๆเนี่ย
ไม่พัชรีไข่ไม่นะไม่ ไม่พัชรีเด้งเด้งดับเด้งเด้าดีนะว้าว
มามา ร้านหน่อยจ้าน้องภูภูมิครับ จ้าเอ๋ ภูภูมิ อ้าวให้นางกันเนาะ
ของคุณยาย ว่าหลังมันลง เดี๋ยวมันครบอยู่
เออ
เมื่อย
เอาละเอาละ นี่ละ
แม่จ๋า
เนี่ยเนี่ยเอาไปละไอ้ที่ยังแอนไป แมนเลย
กำลังของเก็บหลาน
เออ
ดีครับ ยังอยู่กำแพงเพชรนะ
แม่นจ้ารอน้องแฝดจ้า รอเต้าแฝดพ่อ ตาน้อยรอเต้าแฝดบ๊ายบายก็สิพากันกลับละจ้า กลับตอนบ่าย ประมาณบ่ายสามบ่เถา
ไม่
บ่ายสามก็กลับกันแล้ว
เออเวลา เออ
ทำกับข้าวรอหลานจ้า รอหลานรออรดี กับข้าวกับข้าวหลายอย่างได้อมื้อนี้
ยากนะ
ลาบหมูลูหมูแล้วก็ยำ แล้วก็อ่อมหมู แล้วก็ทอดไก่นึ่งข้าวเหนียว
ต้มไก่บ่
ต้มไก่น้ำต้มไก่แล้วแล้ว
โอเค
ต้มไก่หมอใหญ่
อามาจากม่วงเราก็มากัน
มาหอดจักโมงกันบ่ออกจากบ้านน่ะออกจากคนละย่างเขา ใครมาแบ่งบ่ ตำเครื่องจ้า อันนี้เครื่องเครื่องลูหมู จานก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อม พร้อมพร้อมกินเลยมากเขาหอดก็จะกินเลย
เดี๋ยวแม่ก็ต้มกินแล้วร้อย
ต้มกินต้มไก่
ต้มไก่บ้านเนาะค่ะ
เฮ้ย ตังหวาน
ฮะ
มีนึ่งไก่
ไปกวางซ้ำบ้านอยู่
หม้อเลยบอก
ซอยบอนไก่ ว่าเจ้าซ้ำบ้านข่อยเลยอ่ะ
โอ้
เอาเขาเก่งช่วยก็ทำแกง
บอกขึ้นกองซื้อหรอก ทายเอาหมาโอ้ขวบสิหนักเพราะเบิ่งแท้แท้ตัวแท้กับตัวปลอมนี้
บัว
ว่าเพิ่นสะอาดกว้าง
ขึ้นกอง ขึ้นกองแต่ว่าบ่คือเจ้าของเจ้าของไทยบ่ขึ้น
เพิ่นน่ะอาจารย์ป้าสาวไปเอาหงๆมาแล้ว
ตำส้มออกมีหม้อ
หงตำส้ม
แหลมก็เป็นตรงนี้แหลม
มีหยัง หม้อไข่
สีหุ่งเครื่องดิ
ดิ
เอาเอาอย่างใส่
ฮัลโหล บ่มีหยังจักอย่างเลยเจ้าอ่ะแต่ผู้อื่นคือสิมีหลายอยู่ มาตั้งแต่เมื่อวานนี่มามา สิกินหยัง เยอะแยะเลยของกินน่ะ
อืม
เจ้าบ่เบิ่งป้าไล่สดแน่
อืม อันนี้ไก่เตรียมทอดจ้า
โอ้ยส่งไล่สดไปเลยมันคั่วบ่กันมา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 เยอะแยะสิกินอีหยัง เฮ้ยบ่มีแล้วเจ้ากรรมมาที่เดียวเขาของภาษาอันนี้
เติม
สงสัยอัน
หม้อมี
เน็ตมันจะค้างหน่อยจักหน่อยเด้อจ้ะนี่มันอยู่ต่างจังหวัด
ฮะ
โอ้
ตามตาบ่
ข้าพูดผู้เดียวแล้วน้องเนี่ยไม่ได้เอาดอก
มันเริ่มแท้ให้กูทุกหม้อหัว
มาโลมาโล
เอาอย่างก้อนเอา
มีกล้อง
มีคอกมี
มองกินตำส้มเขาไม่ได้ขยะเขามีทุ่ม
อยู่ทางไหนกูกินได้ต้องหัว
ยังอ่ะ
เขาต้มไก่
ไอ้มีดปอกปอกให้ใส่ปาก
บ่บ่ได้บ่ได้ปอกได้เมื่อวานนะ
แต่
เออเออ
ของคอยมีตั้งสองอันไปใส่
ใส่
มา
วะ
เอาบ่
จ้า
เมื่อวานน่ะใส่มีดปอกเปลือกเอา
เอา ไหนพี่น้อง พี่น้องครับพี่น้องพี่น้องพี่น้องอยู่ใจ โอ้เย่ เอา
มันมีคือบ่ต้มอีกอยู่จังไดนึ่ง
ต้มบอสนึ่งมันเอาหวานนึ่งไว้ให้
ต้ม ต้มหนึ่งไปเลย
เขาเนี่ยราคาแค่กิโลกิโล
พี่ไผ่กับไผ่เนี่ย
มีแหละ
สวยใช่ไหม
มีอย่างนี้
ไผ่ก็ไปของกินสวย
ก็หมดวันเนี้ย ก็จากส่งหน่วยขอมั้งเรียกให้พี่ไพ่เป็นหัวเค้ก เอางูอะไรเอ๊ะ
<laughs> หลอกหรือเปล่า
โอ้โหรู้มัน
หลอกลูกมันหก
ตื่นเต้น
บ่ต้อง พักเหี่ยว
เดี๋ยวมันต้องแล้วก่อน มึงมีพอแพงมึงเจ้าคนผู้อื่นได้มีได้กินเยอะแต่เจ้านี้ไอ้ไอ้มึงยังให้เจ้ากินพอพังมึงนะ อาใจเลย กูไม่ได้คุยกับเราหรอกนะ
ดูอะไร
แสดงว่าของแท้
หมูเล็ก ข้างข้างหลังเขาเป็นทุ่งนาเด้อจ้ะ
อ๋อ
วิวทุ่งนา นาเขาเจ้าติดบ้านเลย
มันยังกินนมเต้นน้ำยา
ไหน
ใจโคตรบริเหตุน้ำยา
ไม่นะ
มันก็แค่ได้
แม่นจ้าเวลากลับไปเที่ยวบ้านก็จะอบอุ่นแบบนี้ล่ะจ้าแม่นจ้า
โอ้ แต่
สวัสดีจ้า
บอกก็สิ ไปเอาไม้หมาแล้ว
เดี๋ยวค่อยไปเอาเดี๋ยวไปเอาปลาร้า
เออเออ
มีการ มีการ